กลับมาคุยกันในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระดูกค่ะพี่ตั้มคะว่าเอ๊ะมันเป็นอวัยวะยังไงสำคัญอย่างไรนะคะคุยกัน2คนเรียกว่าไม่ได้เรื่องแล้วล่ะนะคะ
ครับผม ครับ
<laughs> เราเลยเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะมานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะนายแพทย์จตุพรปรารถนาดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอค
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผม
สวัสดีครับ
คุณหมอคะกระดูกเนี่ยเราทราบว่ามันสำคัญแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราอยากจะทราบว่าแล้วหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ
กระดูกก็เปรียบเหมือนเป็นโครงสร้างหลักของร่างกายเรานะครับเป็นแกนกลางของตัวเรา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนที่ให้เนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆเนี่ยมาเกาะนะครับ
ค่ะ
เช่นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะครับนะเพื่อให้เราสามารถมีการดำรงชีวิตยืนเดินเคลื่อนไหวร่างกายได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างของกระดูกเนี่ยก็เหมือนกับเสาบ้านที่เป็นตัวค้ำยัน
อืม ค่ะ
ให้เราสามารถมีบ้านตั้งอยู่บนพื้นได้
ครับ อ
เอ
ประมาณนั้นื
ม
อเหมือนเป็นหลัก
ฮะ
เป็นหลักครับ
เป็นโครงอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับเป็นโครงสร้างครับ
ครับ
อา
แล้วโครงเสาบ้านที่เราเรียกว่ากระดูกที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาเติบโตในช่วงอายุเวลาสักเท่าไหร่แล้วหยุดโตเมื่ออายุเท่าไหร่ครับคุณหมอ
จริงๆตั้งแต่เราปฏิสนธิเนี่ยก็เริ่มมีการสร้างเนื้อเยื่อต่างๆนะครับกระดูกก็จะเริ่มมีการเจริญเติบโต
ค่ะ
อืม
นะครับก็จะเริ่มฟอร์มตัวขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
จากเซลล์ตัวอ่อนทีนี้การสร้างเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะมีสมดุลมีการสร้างมีการทำลายซ่อมแซมนะครับตั้งแต่
ค่ะ
ครับ
วัยเด็กขึ้นมานี่การสร้างเนี่ยจะเกิด มากๆในช่วงวัยรุ่นประมาณนั้นนะครับก็จะมีการสร้างโครงสร้างกระดูกขึ้นมาจนกระทั่งอายุสักประมาณ30
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การสร้างกับการทำลายซ่อมแซมเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะเหมือนว่าสมดุล
ครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านอายุประมาณ30ไปแล้วเนี่ยจะเริ่มมีการทำลายมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
การสร้างอาจจะเริ่มตามไม่ค่อยทัน
ครับ
เราก็จะเริ่มเรียกว่ามีความเสื่อมถอยเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ครับอืม
นะฮะพูดง่ายๆก็คือพอเราอายุเข้าเลข3ก็เริ่มมีความแก่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
มาเร็วจังวะ
ครับ
ถึงแล้วนะ
เลขสามอีกแล้ว
อ่าไม่ต้องโยนไปด้านหนึ่งนะเท่า
ครับ ประมาณนั้น
คุณหมอ
เท่ากันเท่ากัน
อ่าฮะ
การสร้างกระดูกให้เติบโตมาเป็นกระดูกที่แข็งแรงเนี่ย
เท่ากัน ครับ
ต้องใช้ต้นทุนอะไรบ้างคะคือคุณหมอดูพูดเหมือนเป็นแบบเป็นธรรมชาติร่างกายอ่ะมันก็สร้างขึ้นมาเองมัน
ครับ
แต่นี้
มีต้นทุนอะไรบ้างไหมคะ
เราสังเกตไหมครับคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน
ใช่หนูเตี้ยมากเลยคุณหมอ
ใช่ไหมฮะ ครับทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงโครงสร้าง
ค่ะ
ครับ
กระดูกแข็งแรง
ครับ
เราต้องลงทุนตั้งแต่วัยเด็ก นะครับก็คือ
อืม
อืม
1เราควรจะต้องมีอาหารให้ครบ5หมู่อย่าง
ค่ะ
ครับผม
ที่เราเรียนกันนะครับอาจจะต้องเสริมเรื่องของปริมาณแคลเซียมหรือทานนมตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็ต้องวันหนึ่งให้ได้สัก2กล่อง
อ๋อ อา
นะฮะค่อยๆมีปริมาณนี้เพิ่มขึ้น2กินอย่างเดียวไม่พอ ต้องออกกำลังกาย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องฝึกลูกๆหลานๆของเราเด็กๆตั้งแต่วัยเด็กให้เล่นกีฬา
อืม
ครับ
อืม
นะครับอะไรก็ได้ขอให้เป็นกีฬา
ค่ะ
ครับ
กล้ามเนื้อจะได้มีการบริหารมีการออกกำลังกายโครงสร้างจะได้มีการสร้างกระดูกขึ้นมาแข็งแรง
ค่ะ อืม
ครับ
สังเกตได้จากคนที่เป็นนักกีฬาร่างกายจะแข็งแรงกว่า
อืม
สูงใหญ่กว่า
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับ3ชาติพันธุ์ แต่ละคนนะครับสูงต่ำดำขาวไม่เท่ากัน
ฉันหมดสิทธิ์
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีคุณพ่อคุณแม่ที่มีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วร่างกายโครงสร้างสูงใหญ่
อ้าว ครับ ครับ ครับ
ไม่มีโรคประจำตัวใดๆก็น่าจะได้เปรียบ
ครับ อื
อืม
ถูกไหมฮะ
มครับผม
งั้นตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็อาจจะเรื่องของโรคประจำตัว
อ
ครับ
จะเห็นว่า
า
ครอบครัวไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติญาติบรรพบุรุษมีโรคประจำตัวอยู่
ครับ
ค่ะ
เขาอาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้การเจริญเติบโตของเขามีปัญหา
ครับ
ค่ะ
การสร้างกระดูกโครงสร้างมีปัญหาเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเติบโตไม่แข็งแรงเท่ากับคนปกติที่ไม่มี
อื
ครับ
โรค
ม
ครับ
อืมครับ
ค่ะคราวนี้พอพูดถึงกระดูกพี่ตั้มอยากทราบว่าไอ้กระดูกเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ย
ครับ อาครับ
มันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะคุณหมอคือ
อืม
ชั้นนอกชั้นในมีเหมือนกันไหม
อ๋อ
อืม
ตรงหัวตรงปลายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ถ้าโดยลักษณะกระดูกภายนอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมีส่วนที่เป็นเรียกว่าเปลือกหรือโครงร่างแข็ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นโพรงนะครับถ้าเปรียบก็คือกระดูก1ชิ้นเนี่ยสมมติกระดูกแขนกระดูกขาเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
เป็นท่อนยาวๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นท่อน
ครับผม
นะครับบางจุดอาจจะเป็นแท่งกลมๆนะเป็น
ครับ
อืม
เหลี่ยมๆนะครับก็แล้วแต่ชนิดของกระดูกแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเปลือกนอกจะแข็งข้างในก็จะเป็นโพรงเรียกว่าโพรงกระดูก
อ
ครับ
นะครับโพรงกระดูกก็จะเป็
อื
ื
ม
ม
นลักษณะเหมือน ฟองน้ำ
ครับผม
นะครับ
อืม
ก็
ในวัยเด็กๆฟองน้ำจะเนื้อแน่นหน่อย
ครับ
นะฮะแต่พอผู้สูงอายุฟองน้ำก็จะเริ่มเป็นรูพรุนๆ
ยุ่ย
โอเคก็จะเป็นรูพรุนๆเหมือนฟองน้ำครับ
นะฮะมีรูอากาศเยอะๆนะเหมือนฟองน้ำธรรมชาติที่รู
อืมอืมอืม
ครับครับ
โพรงใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
นะเรียกว่ากระดูกบางกระดูกพรุนนะฮะ
อ
ครับ
ืม
แต่ว่าในวัยเด็กๆเนี่ยเนื้อจะแน่นมาก
ผม อื
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่กระดูกก็มักจะเป็นลักษณะมีกระดูกแข็งหุ้มรอบมีเยื่อหุ้มกระดูกหุ้มรอบ
ม
ค่ะ
ครับ
เยื่อหุ้มกระดูกก็มีหน้าที่สร้างตัวเซลล์กระดูกนะครับใน
ครับ
อืม
โพรงกระดูกก็มีการสร้างเนื้อกระดูกด้วย
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ้อ
อืมแล้วกระดูกที่เราคุยกันเนี่ยนะครับอาการที่เขาเรียกว่ากระดูกเสื่อมหรือว่ากระดูกพรุนเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณหมอ
อา
กระดูกเสื่อมก็จะเป็นเรื่องของความเสื่อมของผิวข้อซึ่งเป็นกระดูกอ่อนซึ่งจะไม่เกี่ยวกับประเด็นนี้ถ้าเป็นเรื่องของกระดูกบางกระดูกพรุนเราพูดถึงตัวเนื้อกระดูก
ครับ ตัวเนื้อกระดูก
ในโพรงกระดูกเองหรือว่าตัวกระดูกแข็งเองเกิด
บางหรือพรุนนะเออ
ครับ
การบางลงหรือว่ามีรูพรุนมากขึ้นเป็น
ครับผม
อื
โพรงมากขึ้น
ม
ครับผม
มันก็จะมีความอ่อนแอไม่แข็งแรงเปราะหักง่าย
อ
ใช่เพราะเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าข้างในเป็นโพรงเนี่ยคำถามที่
ืม
มดขึ้นมาเลยนะว่า
นึกขึ้นมาครับ
แล้วไอ้เปลือกแข็งๆเนี่ยมันหนาแค่ไหนถ้ามันโพรงเยอะเนี่ย
ครับ
ก็จะบางลง
ก็มันหักง่ายสิ
มันก็จะ หักง่ายแตกง่าย
ถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ครับ อาจจะเห็นจากข้างนอกว่าหนาอยู่แต่ข้างในถ้าเป็นโพรงก็คือหักง่าย
อ๋อ
กระดูกทุกชิ้นมีความหนาแต่ความหนา
อันนี้
ครับ
อาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
ครับ
3 มิล 5 มิลอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็น
ครับ
บางจัง <chuckles>
ครับเป็นเซนก็มีครับแต่ขึ้นอยู่กับ
อื
ค่ะ
ชนิดกระดูก
ม ครับผม
คราวนี้พอภาวะกระดูกบางอย่างที่เมื่อกี้เราเรียนถามคุณหมอก็คืออีเปลือกข้างนอกเนี่ย
ครับ ครับ
มันบางถูกไหมคะ
บางลงด้วยแล้วก็โพรงกระดูกมากขึ้น
มีรูเยอะขึ้น
อ๋อ
ที่ว่าเป็นฟองน้ำ
แล้วเวลามันบาง
คือกระดูก
นั่นแหละครับ
ลงแล้ว
มีความใหญ่เท่าเดิม
ครับ
แต่ข้างในกลวงขึ้น
แต่เนื้อโพรงกลวงใช่
อืม
แล้วไอ้เนื้อที่มันเคยอยู่มันหายไปไหนอะคะ
ก็ถูกการเรียกว่าทำลายกัดกร่อนของร่างกายเรา เป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายเรา
อ๋อ
ครับ
เกิดจากความเสื่อม
ครับผม
ครับตามกาลเวลาครับ
ก็คือแก่นั่นแหละ
ที่คุณหมอบอกว่าพออายุ30ปั๊บเนี่ยมันสร้างกับมันเสื่อมเนี่ยเริ่มน้อยละเสื่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ
เอาเนี่ยฉันเสื่อมแล้วเนี่ยฉันบางแล้วเนี่ย ฉันกลวงแล้วเนี่ยกลวงทั้งกระดูกทั้งสมอง <laughs> คุณหมอคะคนไทยป่วยเป็นโรคนี้เยอะไหมคะไอ้โรคกระดูกบางกระดูกพรุนน่ะ
เป็นยังไงล่ะนะครับผม
ก็เจอได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ เนื่องจากคนเรามีอายุยืนยาวขึ้นก็เลยตรวจ
ครับ
อ๋
เจอได้มากขึ้น
ครับ
อ
ครับ
ใช่ไหมฮะเนื่องจากยาดีเราทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเจอใน
อืม
พวกชาวยุโรปนะครับผิวขาวกับชาว
อืม
ครับ
เอเชียที่จะเจอปัญหากระดูกบางพรุนได้บ่อย
อ
ค่ะเพศชายหรือื
กว่า
ม
เพศหญิงมีผลไหมคะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเจอได้ทั้งสองเพศนะครับ แต่ว่าผู้หญิงมักจะเป็นได้บ่อยกว่าผู้ชาย
ค่ะ เอาตายแล้วคุณพระ
ครับ
ครับ เกี่ยวเนื่องกับฮอร์โมนฮะมีหลายปัจจัยอะครับ
อ๋อ
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดเพศหญิงเป็นเพราะฮอร์โมนนี้ก็เติมได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งในการรักษา
ครับผม
อืมคุณหมอคะกระดูกบางเนี่ยเกี่ยวกับหนึ่งเรื่องเสื่อมโดยวัยสองฮอร์โมนแล้วมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ
ครับผม ครับ
สาเหตุอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องของพัฒนาการนะการเจริญเติบโตอาหารการกินอย่างที่พูดไปแล้วตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ ครับผม
การที่เขามีการเล่นกีฬาอะไรไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าต้นทุน
ครับ
อืม
เราดี
ค่ะ
โอกาสที่เราจะบางจะพรุนก็น้อยลง
ครับ
อ้อ
เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบก็คือว่าโครงสร้างกระดูกเราเนี่ยเหมือนกับถังใบหนึ่งที่จะเก็บกักแคลเซียมไว้อยู่ในร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถังใบนี้ของคนคนนี้จะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่อะไรก่อนอายุ
อืม
30
ครับ
อืม
เรามีการสะสมแคลเซียมในปริมาณที่เยอะไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเก็บไว้เยอะเราก็ถังใบใหญ่
ครับ
อืม
พอถึงอายุ 30 เราเริ่มรั่วแล้ว
ครับ
นะเจาะตูดให้รั่ว
อืม
ครับ
ถ้าเจาะให้รั่วในปริมาณเท่ากัน
ครับ
ถามว่าถังใบใหญ่หรือใบเล็กอันไหนหมดก่อน
ใบเล็ก
อืม
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเก็บสะสมแคลเซียมไว้ตั้งแต่วัยเด็ก
ใช่ครับ ครับ
จนก่อนอายุ 30 เราก็จะมีโอกาสเป็นกระดูกบางกระดูกพรุนได้น้อย
ครับ
ได้
กว่า
อ
น้อยกว่าอย่างนี้
ืม
นะฮะแต่
นี่เอง
ครับ
ว่าปัจจัยที่ทำให้รั่วเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ค่ะว่าจะมาเจาะกันกี่รูก็ว่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
ไป
ครับแล้วคนที่เขาเป็นกระดูกบางหรือกระดูกพรุนเนี่ยครับอาการเขาจะเป็นไงบ้างครับเริ่มต้นด้วยยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการนะครับ
ไม่มีอาการด้วย
มักจะไม่มีอาการ
ไม่รู้ตัว
<laughs> ตายแล้ว
ไม่รู้ตัว
เพราะกระดูก
แล้ว
ครับ
ก็ยังเท่า
ยังไงอ่ะ
พอเราอายุมากขึ้นนะครับ
เดิม ครับ
อย่างวันนี้ครับคนไข้เป็นชาวกัมพูชา
ครับ
อืม
มาเช็คสุขภาพมาตรวจร่างกาย ก็ตรวจความหนาแน่นมวลกระดูก
ค่ะ
อายุประมาณ 50 เศษ
ครับ
ทั้งสองท่านกระดูกบางทั้งคู่เลย
อ
อืมจริงๆ
ืม
โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนนะฮะ
50 เศษๆมันควรจะบางไหมคะ
ก็เรียกว่าวัยทองอะครับ
เออบางตาม
ก็มีโอกาสแล้ว
45
วัย
ล่ะครับ
ก็ตามวัยนะครับ แต่นี้บางทั้งผู้ชายผู้หญิง
ครับ
อื
นะปกติผู้ชายก็โอกาสที่จะบางก็จะน้อยกว่าแต่เนี่ย
ม
ครับ
ค่ะ
เริ่มบางก็แสดงว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับในอดีตอาหารการกินนะฮะเป็นคนที่เก็บถังอันเนี้ยไว้เล็ก
อื ม ไว้น้อย
ถังเล็ก
หน่อย
หน่อยอา
อะไรประมาณนั้น
อืมถังเล็ก
ค่ะ
หรือเปล่านะครับ
ค่ะคุณหมอคะมดเคยได้ยินแต่มดจำชื่อยาไม่ได้เขาบอกว่ายาบางชนิดทำให้กระดูกบาง
ใช่ครับ
อ๋อ อ
พวกไหนครับพวกกลุ่มไหนครับ
เช่น ยาที่ไปกวนการทำงานของต่อมไทรอยด์
ครับ
นะต่อมพาราไทรอยด์ฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ครับ
ฮอร์โมนเพศนะครับนะฮะหรือยาที่เกี่ยวกับยากันชักนะฮะหรือ
ครับ
อ๋อ
ยาประเภทที่ทำให้เกิดการขับปัสสาวะเยอะๆเช่นยารักษาความดันยาขับปัสสาวะอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยครับก็อาจจะทำให้
อืม
มีการสูญเสียแคลเซียมเยอะขึ้น
อ๋อ
ก็อาจจะทำให้เรียกว่าการสร้างการเก็บกักแคลเซียมการสร้างกระดูกเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ครับอืม
อืมก็เป็นไปได้
ครับผม
ระยะอาการของเขาอะค่ะคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอว่ามันไม่ค่อยมีอาการ
ครับผม
คราวนี้เขาเรียกว่าอะไรระดับของโรค
ครับ
มันมีแบบมากน้อยแค่ไหน
คือถ้าเป็นเล็กน้อยเนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยว่ามาตรวจแล้วเจอส่วนใหญ่มาเช็ค
ตรวจสุขภาพแล้วเจอ
ไม่ได้ตั้งใจแห
อ
หลังๆเรามี
ละมาเจอ
า
โปรแกรมเรื่องตรวจสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกแล้วก็เจอ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้ามาด้วยอาการแบบ เรียกว่ากระดูกบางพรุนเลยเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมาด้วย ปวดเมื่อยก่อนนะฮะ
อ๋อปวดเมื่อยนะ
ครับ
แล้วก็ดูจากอายุมักจะเป็นผู้สูงอายุละ
ครับ
ค่ะ
50 60 70อะไรว่าไป
ครับ
แล้วก็ มาตรวจเอ็กซเรย์อาจจะพบว่าภาพเอ็กซเรย์เห็นเริ่มมีกระดูกบาง
ครับ
นะครับหรือว่าปวดเมื่อยเป็นกระดูกหลังเสื่อมกระดูกคอเสื่อมถ้าไปตรวจความหนาแน่นมวลกระดูกก็อาจจะเจอว่าบาง
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะในกรณีที่มีอาการมากกว่านั้นก็จะมีอาการปวดตามกระดูก
อืม
เขาเรียกว่า bone pain bone ก็คือกระดูก pain ก็คือความเจ็บปวด
ครับ
คนที่กระดูกบางกระดูกพรุนมากๆเนี่ยก็จะมีอาการปวดตามกระดูกเลยทั้งตัว
โอ้โฮทรมานนะพี่
ครับ
ฮะ
ต้าปวดกระดูกนี่
ใช่พอให้ยาให้การรักษาก็จะดีขึ้นประมาณสัก1
ครับ ครับ
อืม
เดือนก็จะอาการนี้ก็จะค่อยๆน้อยลงไป
ครับ
หรือบางรายอาจจะมาด้วยเรื่องว่าพออายุมากขึ้นกระดูกหลังโก่งคด
ค่ะ อา
ครับ
นะความสูงลดลงนะครับเช่นประมาณ2เซนต่อปี
ครับ
อืม
หรืออยู่ดีลดไป4เซน
อือ
นะครับ
เออโวยวายนะ
หือครับ
ผมยังเคยเจอคนไข้ที่
<chuckles>
อายุประมาณ60ผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
ลุกขึ้นจากเตียง
ครับ
ได้ยินเสียงดังกรึบ
ครับ
แล้วก็ปวดหลังบั้นเอว
อาเหมือนมัน
ครับ
เอ็กซเรย์กระดูก1ข้อยุบไป
แบบ อุ๊ยตาย
อือหือจังหวะนั้นเองแหละที่กรึบนี่แหละ
ยุบกันอย่างกับตึกยุบ
ซึ่งไม่ควรจะเกิดถูกไหมครับในคน
อาค่ะ
ครับครับครับ
ปกติเพราะฉะนั้นคนที่กระดูกบางพรุนก็อาจจะเจอภาวะนี้ได้
อื
ครับ
หรือเขาไป
ม
ลื่นล้มหรือไปกระแทกอะไรเบาๆแล้วก็เกิดอาการกระดูกหัก
ครับ
อ๋อเพราะมันอ่อนแอกระดูกมันอ่อนแอ
ครับ
ใช่
เนาะอืม
คือไม่น่าจะหักแต่ก็หัก
อืม ครับเป็นอย่างนั้น
ค่ะคราวนี้วิธีการรักษาค่ะคุณหมอ
อืม
เราเมื่อกี้แอบได้ยินคุณหมอบอกว่ามีให้ยาถูกไหมคะมันมี level ไหมคะเช่นเริ่มต้นก็บำบัดก่อนกายภาพบำบัดแก้ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อ
แค่ปวดเมื่อยเนี่ย รักษาได้ครับ
คือในแง่ของการรักษากระดูกบางพรุนเนี่ยก็คือโดยหลักการแล้วก็คือ พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้คนไข้มีภาวะกระดูกบางพรุนเนี่ยกลับมาเป็นใกล้เคียงปกติหรือปกติ
ครับ
มันเติมกลับเข้าไปได้เหรอคะคุณหมอ
สามารถอยู่ครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับระยะความรุนแรงของโรคแล้วก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของคนไข้และ
อืม อา
ครับ
ค่ะ
ความร่วมมือของคนไข้เพราะว่า ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นในวันสองวันต้อง
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆสร้างขึ้นมา
แต่คนป่วยมักจะ
ครับ
ต้องใช้เวลาเป็นปี
ใจร้อนนะ
อืมเนาะครับ
ใช่ครับ มันมีวิธีอยู่นะครับแต่ก็คือมีการรักษาแบบใช้ยาและไม่ใช้ยา
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับการไม่ใช้ยาก็คือพยายาม เรียกว่ามีการออกกำลังกายนะ
ค่ะ
ครับ
มีการป้องกันไม่ให้ เกิดเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเช่นการพลัดตกหกล้มกระดูกหักถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เมื่อกระดูกหักท่านเดินไม่ได้ท่านก็ออกกำลังกายไม่ได้ก็แย่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะการรับประทานอาหารนะเช่นชากาแฟยาบางอย่างที่อาจจะทำให้มีการขับปัสสาวะทำให้ฉี่มากขึ้น
อืม
ครับ
สูญเสียแคลเซียม
ค่ะ
อาจจะต้องกระตุ้นให้มีการทานนม
ครับ ครับ
นะทานอาหารที่มีแคลเซียมหรืออาจจะต้อง
อืม
ครับ
ใช้ยาประเภทแคลเซียมเลย
อื
ครับ
หรืออีกกรณีหนึ่งก็อาจจะต้องให้ยาฮอร์โมนในกรณีที่เกิดจาก
ม
ภาวะที่พร่องฮอร์โมน
ค่ะ
ครับ
ในผู้ป่วยเรียกว่าวัยหมดประจำเดือน
ครับ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะต้องทานยาลดการทำลายกระดูกการสลายกระดูกเพิ่ม
อ๋อมี
ครับ
เติมซึ่งมีราคาแพง
ยาหลายแบบ
อื
ครับมีทั้งฉีดทั้งกินครับ
มครับ
โรคนี้เขาผ่าตัดกันไหมคะคุณหมอ
โอ้โฮครบเลย
จะผ่าตัดในกรณีที่ว่ามีภาวะแทรกซ้อนเช่นกระดูกหัก
อ๋
ครับ
เช่นกระดูกข้อสะโพกหักกระดูก
อ
ครับ
หลังหักแล้วไปกดทับเส้นประสาท
ค่ะ
ครับ
กระดูกข้อมือแตกหัก
ครับ
นะครับอาจจะต้องใส่เฝือกหรือผ่าตัดก็แล้วแต่กรณี
ครับ
อ๋อ
คุณหมอครับแล้วโรคกระดูกพรุนเนี่ยครับจะมีโรคแทรกซ้อนอื่นเข้ามาได้ไหมครับมีอะไรบ้างครับถ้ามี
อืม
โรคแทรกซ้อนอื่นๆของกระดูกบางพรุนเหรอครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่ามักจะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการที่ กระดูกบางพรุนมีการหักง่าย
ครับ
นะฮะไปกระทบกระทั่งพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุมักจะสายตาไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
ครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงกระดูกหลังเสื่อม
ครับ
ค่ะ
นะครับการเดินไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ ครับ
อืม
อาจจะไปเดินสะดุดแล้วล้มแล้วก็ทำให้พลัดตกหกล้มแล้วก็กระดูกหัก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
นั่นคือภาวะแทรกซ้อนหรือบางคนทุพพลภาพจากการที่กระดูกหัก
ค่ะ
แล้วไม่สามารถผ่าตัดได้
ครับ
ความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
กลับมาครับ